สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับป้าหมอในช่วงพบหมอพัฒนาการนะคะ เราจะมาคุยกันว่าเราจะห้ามลูกอย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพ เวลาเราห้ามลูกเนี่ยค่ะ เราอย่าห้ามอย่างเดียวนะคะ เราต้องห้ามพร้อมเหตุผล หมอยกตัวอย่างนะคะ สมมุติเราบอกลูกว่าอย่าปีน อย่าปีนโต๊ะ บอกว่าอย่าปีนโต๊ะ ยิ่งห้ามเนี่ยเด็กวัย 2-3 ขวบก็จะยิ่งอยากทำตรงกันข้าม เขาก็ยังปีนอยู่ดี พอคุณแม่ห้ามงี้ไปเรื่อยๆคุณแม่ก็จะเริ่มโมโห แล้วคุณแม่ก็จะบ่นว่าทำไมดื้อจริง ซึ่งอันนี้เราไม่ควรทำ เพราะฉะนั้นเราจะห้ามลูกอย่างไรดีคะ เราก็ต้องห้ามพร้อมเหตุผลสั้นๆ และมีตัวเลือกใหม่ที่น่าสนใจ เช่น อย่าปีนโต๊ะ เพราะตกลงมาแล้วจะเจ็บ เป็นเหตุผลสั้นๆ ต้องมีตัวเลือกให้ลูกด้วย เพราะบางทีเด็กเขาคิดไม่ออกว่าจะให้ทำอะไรต่อ อย่าปีนโต๊ะ เพราะตกลงมาแล้วจะเจ็บ ไปเตะบอลกับแม่ดีกว่า ถ้าการเตะบอลคือสิ่งที่เด็กอยากทำ เด็กก็จะลงจากโต๊ะโดยดี แต่ถ้าการเตะบอลคือสิ่งที่เด็กไม่อยากทำ เด็กก็จะไม่ลงจากโต๊ะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องหาตัวเลือกใหม่ที่น่าสนใจ ถ้าคุณแม่บอกลูกอย่างนี้2ครั้งแล้วยังไม่สำเร็จลูกยังไม่ลงจากโต๊ะ สิ่งที่คุณแม่จะต้องทำต่อไปก็คือเดินถึงตัวลูก อุ้มลูกลงจากโต๊ะ แล้วก็บอกลูกอีกครั้งหนึ่งว่าปีนไม่ได้เพราะตกลงมาแล้วจะเจ็บ ไปหน้าบ้านไปดูซิแมวที่อยู่บนรั้วน่ะมันกระโดดไปหรือยัง ไปดูซิคุณพ่อกลับมาบ้านหรือยัง หรือไปช่วยแม่ทำอาหารกันดีกว่า เบนความสนใจด้วยสิ่งที่คิดว่าลูกจะยังสนใจอยู่ ถ้าเราทำแบบนี้ค่ะ การห้ามของเราก็จะมีประสิทธิภาพ แล้วลูกก็จะไม่ต่อต้าน เพราะเรามีตัวเลือกใหม่ให้กับลูก